สวัสดีครับเพื่อนๆทางบ้านครับพบกับผมเอกโสทักครับแล้ววันนี้ผมมาเยี่ยมเยียนอู่ใหม่นะครับของต้นซ่านั่นเองถ้าเกิดเราพูดถึง New Shape แล้วต้องนึกถึงผู้ชายคนนี้แน่นอนเพราะว่าเขาเนี่ยอยู่อันดับต้นๆของประเทศไทยเกี่ยวกับเรื่องของ New Shape และไม่ต้องกลัวนะครับสำหรับท่านที่ใช้ New Shape อยู่แล้วบอกว่าเอ้ยอะไรมันจะไม่มีแล้วเนื่องจากว่าฐานการผลิตมันเลิกผลิตไปแล้วซึ่งไม่ต้องไปกลัวตรงนั้นเลยเพราะว่าต้นซ่าเองเนี่ยมีสต็อกแบบไม่อั้นแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาสามารถที่จะดัดแปลง adapt นะฮะอะไรต่างๆเนี่ยให้ใช้กับสิ่งที่มีอยู่แล้วด้วยและที่สำคัญตอนนี้สาวกรีโวทั้งหลายคุณต้องมาที่นี่เพราะว่าเขาก็ทำรีโวเช่นกันที่สำคัญอะไรที่เขาใช้เป็นของ เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ ครับท่านผู้ชมฮะนี่คือรถ New Shape ของเขานั่นเองข้อเหวี่ยงที่ใช้คันนี้ก็เห็นเขาบอกว่าเป็นของ เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ นะ เออไม่รู้ว่าเขาใช้ของรุ่นอะไรยังไงแบบนี้ แล้วทำไมก็ถึงย้ายอู่เดี๋ยวมาพูดคุยกับเขาดูว่าย้ายมาทำไมแล้วไกลกว่าที่เดิมหรือเปล่ามากันยังไงมาถูกหรือเปล่านะฮะมาอัปเดตผลงานเขากันหรือเปล่าไปตอนนี้นั่งรออยู่ตรงนู้นละไปเลยครับ ขณะนี้ผมก็มาอยู่กับต้นแล้วสวัสดีครับต้นฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เอกสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีฮะ หรือชื่อ Facebook ชื่อคุณกัมปนาทนั่นเอง
ครับพี่
ปกติแล้วไม่ค่อยมานั่งคุยแบบนี้หรอก
<laughs> ใช่ส่วนใหญ่บู๊
ถูกไหม เปิดรายการก็ต้องแบบเอาแล้วเอารถไปล้างผลาญกันหน่อยแต่วันนี้นี่คือเนื่องจากว่าผมต้องบอกก่อนนะเมื่อมากนะมันบางทีคนเรามันก็ต้องมีแบบเฮ้ยเวทนัยยะอย่างเช่นตรงเนี้ยที่มาอยู่อู่ใหม่เนี่ย
ครับ ก็ ใช่ ทำเล
ทำเลมันไม่ได้
ถนนมันไม่สะดวกให้เราลองรถจริงๆทำรถส่งงานลูกค้าเนี่ยถ้าเป็นแค่ step เบื้องต้นเราจูนเรารู้อยู่แล้ว
อืม
แต่ถ้าเป็น step ที่หวังผลนิดนึงเนี่ยผมจูนโดย dyno หมดเลย
อ๋อ
ผมก็จะขึ้น dyno ทั้งหมดเพราะ
safe safe ด้วยเนาะ
ใช่ครับหนึ่ง save รถเวลาเสียหายหรือ
อืม
save ตัวเราเองด้วย
อืมถูกต้อง
นะครับผมว่าเราผมว่าชีวิตเราสำคัญนะ
แต่ข้อเสียคือความรู้สึกทางอารมณ์ของคนบางคนที่เขาอยากได้ feeling บนถนนซึ่ง ถ้าถามว่า สามร้อยม้าบน dyno กับเฮ้ย
ครับ
ไปจูนบนถนนแล้วคุณชอบเนี่ยบางทีไอ้ไอ้ตรงนั้นอ่ะคุณได้ไม่ถึงสามร้อยด้วยซ้ำ
ใช่
อ่า
คือ dyno สำหรับผมอะ dyno คือความจริงอะพี่
เออคือความจริง
dyno มันคือความจริงว่ารถคือเราทำรถอะไม่ขึ้น dyno ได้ไหมได้
อืม
เราขับแล้วเราแรงไหมแรงแต่เราไม่รู้ว่าไอ้ที่แรงตรงเนี้ยคือเท่าไหร่
อืม ใช่
แต่ประโยชน์ของมันก็คือ สมมุติว่าเราใส่อะไรเข้าไป
อือหือ
อาจจะ up เทอร์โบอาจจะเปลี่ยน
อืม
cam หรืออาจจะขยับหัวฉีด
รู้เลย
ใช่ครับคือ standard สมมุติว่ารถคันนี้ทำกับเราอยู่
ครับ
เรารู้อยู่แล้วว่าเคยจูนไว้เท่าไหร่
อือฮึ
พอเราเปลี่ยนของไปปุ๊บแรงขึ้นไหม
รู้เลย
ถูกต้องครับ
รู้เลยว่าใส่อะไรไปแล้วแรงขึ้นนั่นแหละฮะนี่นี่คือเหตุผลที่เขา ต้องขึ้น dyno
ใช่ครับ
นะฮะแต่ในสมัยก่อนตอนอยู่ที่เดิมก็เฮ้ยมันมีที่รองอ่ะมันโล่งอ่ะมันโอ้
<laughs> ใช่ที่กว้างแต่นั้นในในสวนพี่
ไม่มีบ้านใครเลยตรงนั้นมันเป็นสวนมันก็โอเคแหละ
ใช่ครับ ครับ
มันอาจจะได้ความสะใจแล้วความรู้สึกว่าโอ้โหมันได้ทั้งเสียงได้ทั้งอะไรนะ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเรามาว่าถึงเรื่องของ New Shape ก่อน
ครับพี่
ก่อนที่จะย้ายมาถึง Revo
ครับ
นะฮะ New Shape เป็นยังไงบ้างนับตั้งแต่โรงงานเลิกผลิตจนถึงทุกวันนี้กี่ปีละ
คือ ห้าน่าจะห้าปีแล้วนะพี่
อะไรเป็นไงมีไหม
อะไหล่เครื่องยนต์อ่ะมันก็มีอยู่แล้วแหละแต่ต้องถามถ้าเอาตามความเป็นจริงเนี่ยอะไหล่มันก็เริ่มน้อยลงแล้วล่ะ
ครับ อืม
แต่มันก็จะมีผู้ผลิตบางเจ้าที่ทำอะไหล่ขายเขาก็กำลังเขาก็ทำตัวนู้นตัวนี้
ครับ
ขึ้นมาทดแทนพี่
adapt ใช้กันได้
ใช่มันก็คือ adapt ใช้กันมันก็จะมีอะไรแค่ไม่กี่อย่างที่ว่ามัน เฉพาะจริงๆ
เฉพาะจริงๆที่จะต้องหาแต่หาได้ไหม
ใช่ ใช่ครับ ได้พี่ก็ยังได้อยู่
ได้อยู่ ได้อยู่หรือทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคุณกลัวว่าไอ้อะไรเครื่องจะไม่มีเปลี่ยนเครื่องแม่งเลย
ไอ้ตรงนั้นก็อยู่ที่ลูกค้าว่าจุดคุ้มทุนทำเครื่องอะนะเครื่องเชฟน่ะมันก็ใช้งบประมาณมากกว่าพวก
เออ อืม
พวก สี่ เจ เจ สี่ เจ เค อ่ะ
แน่นอนอยู่แล้วล่ะแน่นอนอยู่แล้วล่ะ
เพราะว่าอะไหล่บางตัวมันต้องมาดัดแปลง
เช่น
อย่างเช่นเครื่องยนต์เนี่ย ลูกสูบของเชฟเนี่ยพี่
อือหือ
มันลูกแท้เนี่ยจะไม่มีลูกไซส์
อืมลูกไซส์เนี่ยอธิบายก่อนลูกไซส์คืออะไรฮะ
ก็คือไซส์ห้าสิบไซส์ร้อย
อ่าไซส์ร้อยก็คือ
standard คือลูกแท้เนี่ยจะมีแค่ standard
standard คือไอ้อย่างงี้ลูกไซส์คือลูกที่ขนาดใหญ่กว่าลูก standard
ใช่
อ่าไซส์ห้าสิบไซส์ร้อยมิล
ไซส์ร้อยใช่คืออย่างนี้ลูกแท้เนี่ยจะมีแค่
อ่า
standard ทั้งสองจุดห้า
อืม
กับ สองจุดแปด
ครับ
ทีนี้ผมก็เลย ออกแบบพวกก้านสูบอะ
อืม
เพื่อให้มันใช้ใช้ข้อ สองพันห้า กับลูก สองพันแปด แต่ประเด็นคือลูกสูบแพงมาก
อืม อ่าลูกสูบกับแพงไปอีก
ลูกสูบแหวนแท้เนี่ยแพงมากคือลูกค้าสู้ราคาไหวไหมโอเคเราก็เลยหาจุด อื่นที่ให้มัน drop ลงมาอย่างเช่น บางคันผมก็แปลงใส่ลูกรีโว
อ๋อ
เพราะว่าลูกโตโยต้าราคาถูกกว่า
ใช่และหยาอะไรเยอะ
ใช่พอเราใส่ลูกรีโวปุ๊บ
อืมอืม
ทีนี้ก้านสูบก็ต้องเกิดการแปลง
เออแปลงอีก
แปลงบูชปลายก้านแปลงอะไรอย่างเงี้ยพี่
เอาเห็นบอกว่าใส่อะไหล่ของอีกหนึ่งแบรนด์ฮะของประเทศไทยเราเองนั่นคือ เอ็ม
ใช่
อาร์ เอ็กซ์
ใช่
คุณเอา
ข้อเหวี่ยงพี่
ข้อเหวี่ยง เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ ไปใส่ใน
หลัก
New Shape ซึ่งจริงๆเขามันไม่ได้มีรุ่นนี้ไม่ใช่เหรอ
ๆครับ ของ เอ็ม ไอ เอ็กซ์ มีพี่
อ๋อมีอ๋อมีของ New Shape ด้วย
ใช่อย่างก้านสูบที่ผมใช้เนี่ยก็ใช้ก้านสูบ
อ๋อ
เอ็ม อาร์ เอ็กซ์
เออ
ใช้ก้าน ดี-Max เอ็ม อาร์ เอ็กซ์
อ๋ออ๋อเป็นก้าน ดี-Max
ใช่พี่
อ่าไม่ใช่ว่าก้านของ New Shape
ใช่ครับ
อ่าถูกไหม
แล้วก็เอามาแปลงกำหนดระยะ
อ่า อ
คือเรามานั่งเราต้องมานั่งคำนวณระยะว่า
ืม
เราต้องทำข้อเหวี่ยง modify ข้อเหวี่ยง
อืมอืม
เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยคือเราก็ข้อเหวี่ยงเนี่ยสามารถ modify น้ำหนักได้ตามสเปคที่เราจะใช้
แล้วข้อเหวี่ยงที่คุณใช้กับ New Shape เทอร์โบใหญ่อยู่เนี่ย
ครับ
นั่นคือ เอ็ม อาร์ เอ็กซ์
ใช่พี่
มันเป็นข้อเหวี่ยงของ New Shape เลยหรือว่าเป็นดัดแปลง
ข้อเหวี่ยงของ New Shape พี่ก็เอาก้าน เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยใช้คู่กับข้อเหวี่ยงเนี่ยมาหาระยะ
โอ้โห
ใส่กับลูกสูบ มันก็ใส่เข้าไป
เข้าใจละ get ละคืออย่างนี้ผมงงคือ
ครับ
เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ ผลิตอ่าข้อเหวี่ยงมา
ใช่ครับ
New Shape ตรงรุ่น
ใช่ครับ
อ่าแต่ไม่มีก้าน
ใช่ครับ
ต้นซ่าต้องเอาก้านของ D-Max
ครับ
มา adapt ใช้กับข้อเหวี่ยง New Shape
ใช่ครับ
ที่เป็น เอ็ม เอ็กซ์ เหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้วมันใส่กันได้
ใช่ฮะ
เออเว้ยเฮ้ยมันก็เก่งนี่หว่า
แล้วก็ลูกสูบเราก็ต้องเลือกลูกสูบเราใช้ลูกสูบ
เออแต่คราวนี้ลูกสูบนี่เลิกคิด
ใช่
อ่าก็คือต้องไปหาลูกสูบเอาเอง
ใช่เพราะว่ามันมีข้อจำกัดอยู่ที่เสื้อสูบไงพี่ถ้าเราจะใช้ลูก
อืม
ดีแม็ก ได้ไหมใช้ได้แต่อยู่ไม่นานจะใช้ลูกวีโก้ได้ไหมใช้ได้
อ่าฮะ อ่า
แต่มันก็อยู่ไม่นานอยู่ไม่ถ้าเป็นคนขับรถธรรมดาอยู่ได้แต่ถ้าเป็นคนขับซิ่งโหด
อย่างผมอ่ะอย่างผมอย่างผมขับที่หายแน่นอน
ๆใช่แตก
คืออยู่ไม่ได้
เสื้อแตกแน่นอนพี่
อืมเนื่องจากว่าเสื้อเขาเล็ก
ใช่ครับ
แล้วก็พอเวลาเราคว้าลูกสูบไปแล้วเนื้อที่ก็เรียกเนื้อมันเหลือน้อย
ผนังมันน้อยใช่
อ่าผนังมันน้อยมันบางอืมอืม
มันจะถึงใช่จะถึงช่วงตาน้ำผนังมันจะบางมาก
เอาแล้วนี้เราอุดตาน้ำไปเลยได้ไหมเหมือนพวกหนึ่งจุดเก้า
ไม่ได้พี่คือ มันจะมันจะเป็นส่วนของเสื้อสูบ
อ๋อ
ใช้วิธีตีปอกก็ลองแล้วมันก็ไม่อยู่
ไม่อยู่เหมือนกันตีปลอกก็ไม่ได้อืมอืมอืมเพราะฉะนั้นข้อจำกัดในลูกสูบมันก็เสียเปรียบคนอื่นอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมจะไปใช้ลูกไซส์ใหญ่ไซส์ร้อยก็ลำบาก
ใช่ครับ
ก็เลยต้องไปเป็นของ
รีโวใช่
รีโว จับนู่นใส่นี่ผสมนั่นจนสุดท้ายแล้วอ๋อไอ้ลูกรีโวนี่แหละมันจะทำให้คุณนะขับได้แบบคงทนกว่าลูกปกติที่เอามาแต่ง
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
เออเออและคราวนี้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ พอคุณประสบความสำเร็จในด้าน New Shape ล่าสุดคุณวิ่งเวลาอยู่เท่าไหร่
ครับ New Shape เก้าจุดแปดพี่
เร็วที่สุดในประเทศยัง
มีตอนนี้มีพวกชลบุรีช่างโอ๊ตเร็วกว่าแล้ว
เทียนโอ
ใช่
ไอ้นี่มันซุ่มเหมือนกันนะเอาแต่คุณก็โคกันอยู่นี่
แต่ผม รู้จักการเพื่อนกัน
เออคุณก็ดิวกันอยู่นี่
แต่ผมมาวิ่งปีที่แล้ว
อ่ะปีแล้วคุณวิ่งเก้าอะไร
เก้าแปด
เก้าแปดแล้วโอ๊ตอะตอนนี้
เก้าเจ็ด
โหไอ้ห่าแม่งหายใจแฮบเดียวนะไปจุดหนึ่งอะ
<laughs> ก็
เดี๋ยวปีนี้เดี๋ยวอาจจะกลับไปอีกก็ได้ใครจะรู้
เพื่อนกันก็เราก็ยินดีกับเพื่อนที่เพื่อนแรงแรงเราก็ยินดี
เออพวกกัน พื้นฐานของรีโว
ครับ
กับ New Shape เป็นยังไงบ้างมันเหมือนกันไหมฮะมันพอที่จะไปแนวทางเดียวกันได้ไหม
คือรีโวกับ New Shape เนี่ยคนละแนวทางนะพี่
โอ้คนละแบบเลยเหรอ
เครื่อง New Shape เนี่ยผมไล่รถให้มันมีไล่รถให้มันพิวให้มันมีรอบ
อืม
ออกออกแนวสไตล์พันเก้าด้วยซ้ำ
เหมือน หนึ่งจุดเก้า อ่ะเหมือนของ ดีแม็ก
อ่าตอนเนี้ยทุกวันเนี้ยก็เหมือนสองพันห้า
หนึ่งจุดเก้าอืม
ดี Max ที่แบบใช้รอบสูงวิ่ง
เออฮะ
คือผมมาทำแบบนั้นมาก่อน
อ่า
ผมถึงวิ่งเลขเก้าได้กับเครื่องที่ผมไม่ใช่เครื่องใหญ่ด้วย
อืม
อ่าทีนี้ พอมาเป็นรีโวเนี่ยรีโวสไตล์วีโก้แหละพี่เป็นเครื่องที่ถ้าเป็นเครื่องใหญ่ปุ๊บมันจะเป็นเครื่องทองแล้ว
อ่าฮะ อืม อันนี้คุณเดี๋ยวก่อนคุณทำ
มันก็
นี่คุณทำ Hilux Pro
ใช่คันนี้ Hilux Pro พี่
เป็นเครื่องรีโว
ใช่ครับ
แล้วทำไมคุณไม่ไปวิ่ง car club หรือว่าเป็นรถบ้านรถอะไรก่อนคุณไปคุณอยากมาเล่น
อ๋อไม่มีมือใหม่กับพี่คันขาวด้วยไง
Pro เลยอะ อ๋อมีสองคัน
มีสองคัน
อ๋อคันขาวนี่คือ
เป็นรุ่น Street Tune มือใหม่
สติจูนข้อมหนุนเป็นยังไง
ข้อกำหนดคือรถบ้านห้ามตัดห้ามเลาะห้ามรื้อฐานล้อต้องเท่าเดิม
อ่าฮะ อืม
คือกติกาเมื่องานโตโยต้าของปีที่แล้ว
ครับ
ย้อนกลับไปของปีที่แล้วก่อน
ฮะ
ผมไปวิ่งสนามสุดท้ายของปีที่แล้วซึ่งกติกาเนี่ย เขายังเปิดเรื่องปั๊ม
อืม
หมายถึงว่าสามารถ modify ปั๊มเป็นปั๊ม ดี แม็ก ได้ปั๊ม วีโก้ ได้แล้วก็อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ แล้วตอนนี้
สนามที่แล้วสสนามสุดท้ายปีที่แล้วผมไปผมไปวิ่ง best record เลย
ก็คือ
เร็วสุดในรุ่น <laughs> ใช่
เร็วที่สุดในรุ่น
ใช่
วิ่งอยู่เท่าไหร่ฮะ street tune
สิบเอ็ดสองพี่
โอ้สิบเอ็ดถือว่าเร็วนะแต่ต้นเนี่ยจริงๆแล้วพื้นฐานเขาเองอะเขาไม่ได้มาจากรีโวหรือว่าเป็นวีโก้อะไรมาตั้งแต่ต้นเขามา New Shape ผมรู้จักเขาคือ
ครับ ใช่ใช่
New Shape แล้วเขาก็
ครับ
New Shape มาตลอดเพิ่งมาเนี่ยเพิ่งมาเบนเข็มนี่แหละที่เป็นรีโวนี่แหละ
เพราะว่า
แล้วก็ทำผลงานได้ดีด้วย
ผมตอนแรกผมมานั่งคิดนะ เฮ้ยเราอ่ะเราเราอ่ะอยากเราชอบคำว่าเซียนแหละพี่เห็นพวกไปแข่งรถกันเราก็อยากไปเพราะว่าเวลาเราไปแข่งรถอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าเราพัฒนาตัวเอง
อืม อือฮึจริงๆแล้วผมว่ามาถูกทางแล้ว
ครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นอีซูเนี่ยผมพูดในฐานะที่เป็น influ ที่
ครับ
อยู่วงการนี้มานานนะผมว่ามันมันปริ่มละมันเขาเรียกว่ามันมันอยู่ตัวแล้วไง
ใช่ ครับผมแค่อยากทำรถที่แบบว่า เริ่มจากเริ่มจาก step แรกๆอ่ะ
เหมือนศูนย์เริ่มจากศูนย์เลย
ใช่ผม มันสนุกไงพี่
เออใช่
เฮ้ย remap เนี่ยวิ่งได้เท่าไหร่
มันได้เล่นอืม
นู่นนี่นั่นวิ่งได้เท่าไหร่ตอนนี้ผมไล่ไว้สิบสองต้นแล้วอินตรงอินเตอร์เดิม
อือฮึ เออ
ไอ ดี ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย
อืม
ผมว่าสองจุดสองเป็นรถที่แม่งแม่งเร็วอ่ะทำทำได้เร็วง่ายอ่ะ
เร็วเร็ว สี่มันผมว่าขึ้นพี่พี่มีมีมองแล้วมันคล้ายๆกับ สี่ เจ สาม
ใช่
พื้นฐานมันใกล้ใกล้ใกล้ๆกัน
สนุกดีเหมือนกันแต่ก็ต้องหยุดไว้แป๊บนึงเดี๋ยวนี่ก่อนลุย
เออ นี่ก็รีโวอีก
<laughs> ใช่
และคันนี้เคยวิ่งยัง
ยังเลยพี่จะไปวิ่งคันนี้สนามแรก
คิดว่าอยู่เท่าไหร่
ผมอ่ะตั้งเป้าไว้อ่ะสตาร์ทซ้อมออกไปเนี่ยเลขเวลาแรกถ้าวิ่งเต็มเส้นอ่ะผมก็ต้องผมอยากเห็นเก้าห้าเป็นขั้นต่ำ
ต้องมีต้องมีเก้าห้า
ใช่ครับ
ก็ข้อเหวี่ยง เอ็ม อาร์ เอ็กซ์
ใช่
ก้าน
ใช่ครับ
ลูกสูบคือเต็ม steam แล้วล่ะเพราะว่ามันมันไปได้เพราะมันคือโปร
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะในรุ่นของ Hilux Pro นะครับรุ่นนี้ก็หวังไว้แค่เก้าห้าก่อน
ใช่ ใช่ครับ
นั่นคือแตะพื้น
ใช่ครับ
แต่ที่เหลือคือกำไรละมันดีมันดีพูดถึงอะไรที่มันเริ่มต้นกันมาแรกๆเหมือนกับสมัยก่อนยุคที่อีซูมาใหม่ๆอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่เริ่มหลุดจากปั๊มสายมาเป็น common rail ยุคแรกๆเห็นปะมันเริ่มพัฒนาการแล้วมันสนุกอ่ะแต่ตอนเนี้ยมันเหมือนแบบทุกคนมันเป็นหมดแล้วอ่ะมันมันมันได้เวลากันหมดแล้วพอไปทำมันก็
ใช่ ครับ ใช่ใช่ ของสำเร็จมันคือความสำเร็จมันเยอะแล้ว
เออ มันเกาะกับกับกลุ่มกันได้ง่ายคราวเนี้ย
ใช่
สมมุติว่าโอ๊ตทำ หนึ่งจุดเก้าเงี้ยต้นก็โทรเฮ้ยโอ๊ตมีอะไรบ้างวะมันมันคุยกันได้แล้วไงแต่ถ้าเกิดว่าเริ่มจากศูนย์อย่างที่เขาบอกอ่ะเฮ้ย
ครับ ใช่ ครับ
เราก็หาเขาก็หาต่างคนต่างหาแล้วมาเจอกันเฮ้ยอย่างนี้สนุกอ่ะเดี๋ยวคอยติดตามนะฮะกับของต้นซ่าเอาล่ะเพื่อนๆทางบ้านฮะแต่เชฟยังทำอยู่
ใช่ ใช่ เชฟก็ทำอยู่ปกติ
ยังทำอยู่และถ้าเกิดเพื่อนๆทางบ้านสนใจอยากจะทำเชฟกับเขาเขาก็ยังรับอยู่หรือว่าเป็นรีโวหรือ
ครับ ครับ
สองจุดสอง
ใช่
ก็รับแล้วเหมือนกัน
ใช่ครับ
อ่ะอู่ใหม่อยู่ตรงไหนฮะ
ก็เริ่มมีอู่ใหม่ก็อยู่ละแวกวงเวียนพระรามห้าครับอยู่ใกล้ๆกับสอนอบางกรวย
อืม เข้าไปในสอนอไปจอดรอสอนอก่อน
จอดรอได้เลย
เออ <laughs> หรือหรือยังอ่าใช้หน้าเฟซอะไรฮะ
เฟซบุ๊ก ก็กัปปนาทต้นธนธรรมพานนท์ครับเป็นชื่อจริงชื่อเล่นอ่า
อ่าเบอร์โทรฮะเบอร์โทรติดต่อ
เบอร์โทรศูนย์เก้าแปดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดแปดแปดแปด
เออนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งผมฝากด้วยครับต้องขอบคุณด้วยกับผลิตภัณฑ์
ครับผม
เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ นะฮะขุมพลังสู่ชัยชนะที่
ใช่ครับ
ให้ผมเนี่ยมาพูดคุยกับต้นในการพัฒนาการของเขาไปเรื่อยๆนะฮะเราคอยติดตามเขาอยู่เสมอ
ใช่ครับ
นะ
New Shape มีเขาเหวี่ยงเอ็มไอใช้อยู่
อ่ามีใช้แน่นอนฮะสำหรับเขาแล้วก็ที่สำคัญ
ใช่ ใช่ครับไฮรักโปรก็ใช้
รีโว ใช้อยู่แล้ว แล้วตอนนี้เอ็มไอก็พัฒนาของเข้าไปเรื่อยๆด้วย
ใช่ครับมีของของรีโววีโก้โอ้โหมีอยู่แล้วเอ็ม
นะครับ มีหมด
เอ็กซ์ ใช่
นะก็ฝากไว้ด้วยครับกับผลงานใหม่ของเขาแล้วก็อู่ใหม่ของเขาด้วยวันนี้ขอบคุณต้นมากๆเลย
ครับสวัสดีครับเอกสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับต้นครับขอบคุณครับ